กลับมาอัปเดตกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะ กับ Seoul Inside นั่นเอง วันนี้มีข่าวบันเทิงเกาหลีมีงานประกาศรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องของวงการเพลงนั่นเองนะคะ กับ GAON Chart นะคะ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 แล้วใครได้รับรางวัลอะไรกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กับรางวัล GAON Chart K-POP Awards ครั้งที่ 4 ค่ะ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เช่นเคย ที่ Olympic Gymnastic Arena ในโซลโอลิมปิกพาร์คเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ รางวัลนี้จัดโดย GAON Chart ชาร์ตเพลงแห่งประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งเทียบเท่ากับ Billboard Chart ของอเมริกาค่ะ ซึ่งจะมอบรางวัลสาขาต่างๆ ให้กับเพลง อัลบั้ม ศิลปิน และยังมีรางวัลออกแบบท่าเต้น โปรดิวเซอร์ composer และทีมงานเบื้องหลังการผลิตงานเพลงอีกมากมายค่ะ โดยจะพิจารณาจากผลงานชาร์ตประจำปีและยอดขาย ซึ่งรางวัลเด่นๆในงานก็ได้แก่ Song and Artist of the Year ซึ่งรางวัลนี้จะมอบให้กับศิลปินที่มีผลงานโดดเด่นในแต่ละเดือนทั้ง 12 เดือน ซึ่งศิลปินที่ได้รางวัลนี้ไปนะคะ ก็มี 12 วงค่ะ เช่น Girls' Day So You Jong Gigo To Anyone Akdong Musician แทยัง MC Mong และ A Pink ค่ะ Album of the Year แบ่งเป็น 4 ไตรมาสค่ะ ผู้ที่ได้รางวัลก็ได้แก่ดงบังชินกิ EXO Super Junior ซึ่งได้รางวัลไปจาก 2 อัลบั้ม ทั้ง Mamashita และ This is Love ด้วยค่ะ
상복이 정말 터졌네요. 예. 자, 수상 소감 좀 부탁드릴게요. 네. 독특한 그룹의
รางวัล New Artist of the Year นะคะ แบ่งเป็น Male Group นะคะได้แก่วง
수상 소감을 좀 부탁드릴게요.
Winner และ Female Group ได้แก่ Mamamoo ค่ะ
최고의 신인이었죠. 수상 소감을 좀 부탁드리겠습니다.
예. 참 가온 차트.
모바일 팬투표에서 엑소가
ส่วนรางวัล World Rookie Award นะคะ ได้แก่วง BTS และ Winner ค่ะ รวมไปถึงรางวัล Fan Vote Popularity Award นะคะ ได้แก่วง EXO ซึ่งวันนี้มารับรางวัลกันไม่ครบคนค่ะ เพราะว่าซิ่วหมินป่วยจนไม่สามารถมาร่วมงานได้ เมื่อแฟนๆ รู้ก็ออกอาการเป็นห่วงกันใหญ่ค่ะ ทาง SM Entertainment จึงต้องออกมาเปิดเผยว่าซิ่วหมินป่วยมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว
정 말 이렇 게 많은 팬 여러분들께 서 저희 엑소를 사랑 해주셔서 너무 감사 드리고 요.
และมีไข้หนาวๆร้อนๆ เขาจึงขอหยุดพักรักษาตัวให้หายดีก่อนที่จะมาเจอกับแฟนๆ
앞 으 로 더 많이 사 랑받 는 그런 엑소가 되겠습니다.
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
엑소엘 사랑합니다! 네, 무엇보다 우리 엑소엘 여러분들께 오늘 이
นี่แหละค่ะผลรางวัลที่สรุปมานะคะเป็นรางวัลเด่นๆทั้งนั้นเลยค่ะ